หลังจากที่เกม Soul Land New World หรือว่าถังซานเนี่ยได้เงียบมาสักพักหนึ่งนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางตัวเพจเนี่ยก็ได้ประกาศในส่วนของอัปเดตใหญ่โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็จะมีทางฝั่งของเกาะเทพสังหาร หรือแม้กระทั่งอาชีพอย่างค้อนเฮาเทียนเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยคงจะติดใจตรงนี้อยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีนะครับผม แต่ก่อนที่มันจะมาเนี่ยเราไปดูในส่วนของข้อมูลกันก่อนดีกว่านะว่าเรื่องของระบบเกมหลังจากนี้เนี่ยแล้วก็พวก map ต่างๆ หรือแม้กระทั่งค้อนเฮาเทียนเนี่ยมันน่าเล่น น่าใช้งานมากแค่ไหนนะครับ รวมถึงสายฟรีเนี่ยจะต้องเก็บอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีบอกด้วยนะ ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่เติมเงินมือถือเกมต่างๆ หรือเกม Soul Land New World กับทางร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ อันดับแรกเลยนะครับที่เขาชูโรงมาอย่างดีเนี่ยก็คือทางฝั่งของ map เทพสังหาร หรือว่าเกาะแห่งเทพสังหารนั่นเองนะครับซึ่งจะมาโผล่ตรงนี้ ผมคิดว่าหลังจากอัปเดตใหญ่เนี่ยคงไม่ได้มีแค่เกาะนี้เกาะเดียวหรอกครับเพราะว่ามันจะคาบเกี่ยวกัน ซึ่งป่าสิงโตด้านในเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องมีเพิ่มอีกบ้างนะครับเพราะว่าในส่วนของป่าสิงโตเนี่ยก็จะมีของรางวัลสำหรับสายฟรีที่สามารถยืนหยัดปักฐานได้นะครับผมเนี่ยเลยครับของแต่ละอย่างเนี่ยก็สามารถเพิ่มพลังให้เราเนี่ยอย่างน้อยนะครับเก็บครบทั้งหมดเลยนะใน1 map เนี่ยอาจจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 6-7,000 แต้มเลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เป็นสายฟรีนะครับต้องมาเก็บพวกนี้ให้เรียบร้อยตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะและแน่นอนว่าในสิ่งที่ตัวคลิปนี้เนี่ยชูโรงไว้ก็คือทางฝั่งของเกาะแห่งเทพสังหารนั่นเอง ซึ่งเกาะพวกนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของบอสที่ปลดขึ้นมาใหม่ด้วย ซึ่งบอสเนี่ยจะปลดได้ก็ต่อเมื่อเราเลเวล 60 แล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ยบอสใหม่เนี่ยที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยก็คือเลเวล 75 ทางเซิร์ฟนอกเนี่ยดันไปถึงเวล 75 เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ของเราเนี่ยจะได้เจออย่างแน่นอนก็คือบอสพวกนี้นะครับผม ซึ่งบอสพวกเนี้ยก็จะมีทางด้านของตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวแหวนด้วยนะ ก็คือจะมี skill ใหม่เพิ่มขึ้นของแต่ละอาชีพไม่เหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ยถ้าใครที่เป็นสายเติมหรือว่าสายงบน้อยเนี่ยก็สามารถมาช่วยกันฟาร์ม แล้วก็เก็บในส่วนของกล่องของขวัญพวกเนี้ยได้นะครับ เพราะกล่องของขวัญเนี่ยก็จะสูงเพิ่มขึ้นไปอีกจาก 5 กล่องก็จะเป็น 6 กล่องนั่นเอง และตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องดองแล้วนะ ก็คือปล่อยซึมได้เลยนะครับใครอยากตีตัวไหนตีได้เลย เพราะกิจกรรมเนี่ยน่าจะยังไม่โผล่มาสักพักหนึ่งนะครับไอกิจกรรมดองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลเวล 60 ก็สามารถตีได้ครบทุกตัวเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวสัตว์กลายพันธุ์ตรงนี้นะครับที่หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเองเราตีแป๊บๆเนี่ยก็หมดแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยจะมีเพิ่มมาให้อีกเพียบเลยนะครับผมเนี่ยสัตว์กลายพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกแบบพวกกระดูกพิเศษอะไรพวกนี้ครับที่มันจะเพิ่ม stat มากขึ้นที่หลายคนเนี่ยก็ต้องมีไว้ด้วยนะ กระดูกหลังๆนี่คือแบบสามารถเปลี่ยนเซตได้เห็นไหมครับมันจะแตกต่างกันจากกระดูกแรกๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเติมเนี่ยเก็บกระดูกแรกๆไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวกระดูกต่อไปที่อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยก็จะโผล่มาแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ รอดูตีบอสได้เลยนะครับบอสเนี่ยมีให้เราตีเพียบเลยนะถ้าใครที่คิดว่าเก็บหอมรอมริบไว้เนี่ยสัก30รอบแล้วมาตีไหวเนี่ยก็ลองดูแล้วกันนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของพวกเสาแล้วก็ของรางวัลต่างๆนะครับอย่างเช่นเสาในการเปิดของแบบนี้เนี่ยก็จะมีพวกของตีกระดูกเพียบเลยนะมีให้หลายจุดเลยนะครับถ้าใครที่เป็นสาย free roam หรือว่าเป็นสายฟาร์มอยู่แล้วเนี่ยน่าจะทำได้เสร็จตั้งแต่วันแรกแล้วและพวกเสาพวกนี้ก็จะให้ในส่วนของตัวเพชรเยอะมากขึ้นด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะในส่วนของตัวกิจกรรมต่างๆตรงนี้นะครับที่เราเนี่ยชอบไปกดขอช่วยเหลือกับทางแชทโลกนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยแล้วก็จะได้พวกเพชรจิปาถะอะไรทั่วไปเยอะแยะมากมายเลยถ้าเกิดว่าเราเก็บครบนี่พลังก็น่าจะพุ่งกันแน่นอนนะครับสายฟรียังไงก็ไม่ควรพลาดเลยนะและในส่วนของกิมมิคสำคัญนะครับนั่นก็คือทางฝั่งของค้อน House เทียนนั่นเองนะครับผมที่กำลังจะเข้ามาให้เราได้เล่นกันนะซึ่งแน่นอนว่าสำหรับสายแท้งหรือว่าสาย fighter สุดตึงเนี่ยยังไงก็ต้องเล่นตัวนี้กันนะครับเพราะว่าความสามารถของค้อนเนี่ยบอกได้เลยว่าสุดจัดประหลัดบอกแน่นอนนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันมีข้อเสียอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือในเรื่องของความหนืดหนาดความช้าความเฉื่อยของมันนะครับแต่ตรงเนี้ยขอพูดไปก่อนเลยนะว่าถ้าใครเป็นสายเติมหรือว่าเติมเยอะอยู่แล้วเนี่ยแล้วมาลองจับเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นความต่างสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเม็ดเงินของเราเนี่ยมันสูงปี๊ดเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีหรืองบน้อยเนี่ยมาลองเล่นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวแน่นอนนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบตัวนี้เนี่ยก็สามารถจับจองไปใช้ดูได้นะแต่อย่างที่บอกไปนะครับมันอาจจะช้าไปนิดนึงบาง skill เนี่ยก็มีเร็วอยู่บ้างแต่ skill ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทาง buff แล้วก็ทางการป้องกันซะมากกว่านะครับถ้าใครที่อยากจะได้ damage หนักๆเลยอาจจะต้องบิ้วสายสักหน่อยหรือไม่ก็หา cri หา damage cri มาช่วยเพิ่มในส่วนของตัวคอนเฮาเทียนเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับและส่วนของกระดูกที่จะใช้เนี่ยก็คงจะเป็นกระดูกสำหรับเสือผีนะครับผมเลยคิดว่าเสือผีเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเน้น damage นะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาแมงมุมสำหรับสาย cri เนี่ยถามว่ามันได้ไหมก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้ตัวแมงมุมแทนทางฝั่งของเสือผีเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะครับผมและอีกเรื่องนึงนะครับสำหรับคนที่เป็นสายการ์ดหรือว่ากำลังบิวการ์ดให้มันแน่นๆอยู่แต่ว่าก็บิวไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่าเลเวลก็ไม่ถึงของตีบวกก็ไม่พอนะครับล่าสุดนี่สำหรับสายฟรีก็คงจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าพอเลเวล60ปั๊บนี่เลยครับผมปลดมาอีกหนึ่งช่องแล้วให้เราได้ไปลองเล่นกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าปลดมาอีกช่องเนี่ยก็เพิ่มมาอีก5ใบซึ่งเราก็ต้องหามายัดต่ออยู่ดีนะครับเพื่อที่จะบิวในส่วนของถนัดล่าวิญญาณ damage cri หรือว่า critical หรือแม้กระทั่งถนัดประลองทั้งหลายแหล่ที่เราได้กันนะครับก็จะมาเพิ่มจากตรงเนี้ยเยอะขึ้นไปอีกหนึ่งส่วนนะซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับก็รอทางฝั่งของตัว quest ชมพูตรงเนี้ยโผล่ขึ้นมาแล้วเราเนี่ยก็วิ่งไปตาม quest เลยนะครับทำให้มันเรียบร้อยเพื่อที่จะปลดในส่วนของล็อตต่อไปเนี่ยออกมานะครับผมส่วนสล็อตที่6เนี่ยต่อจากสล็อตที่5นะครับหลังจากปลดล็อกเสร็จแล้วเนี่ย ตัวแต้มที่ต้องใช้หรือว่าวงแหวนที่ให้ใส่เนี่ยมีทั้งหมดกี่สีนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะก็คือจะคล้ายๆกับสล็อตที่5เลยนะครับก็คือจะใส่ได้ทั้งหมดเนี่ยทุกสีได้เลยสำหรับคนที่ขึ้น UR อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องสีนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายฟรีหรือว่ายังมีตัว UR ไม่ครบเนี่ยก็มาใส่ตรงเนี้ยให้ครบเซตด้วยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ยังดีหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของสล็อตการใส่ตัวการ์ดแบบปกติได้แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปถึงสล็อต7ปุ๊บเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องหาตัวการ์ดทักษะมาใส่เพิ่มเติมนะครับซึ่งจะเหมือนกับตัวทางฝั่งสล็อตที่5เลยนะครับก็ต้องใส่แบบเนี้ยเป็นตัวพื้นฐานด้วยนะครับผมอันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ใส่ก็เตรียมตัวให้พร้อมแล้วกันนะครับการ์ดทักษะเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสัก 2-3 ชิ้นขึ้นไปนะครับหามาใส่แล้วก็บวก 20 ให้ครบทุกใบเหมือนเดิมเลยครับและเรื่องสุดท้ายนะครับก่อนที่จะขึ้นเลเวล60เนี่ยมันก็จะปลดล็อกเจ้าตัวนี้มาให้นะครับผมนี่เลยครับเลเวล59นะก็จะเป็น dungeon พิเศษนะครับซึ่ง dungeon นี้เนี่ยน่าจะลงได้อยู่ประมาณสัก10 กว่ารอบได้เลยนะครับผมซึ่งมันเยอะมากๆเลยแล้วแถมลงไปเนี่ยยังมีในส่วนของตัวแต้มตรงนี้ด้วยนะครับก็คือแต้มสมบัติโต้หลัวเนี่ยที่เราสามารถเก็บหอมรอมริบได้ด้วยนะและมันก็จะมีพวกเอฟเฟกต์นู่นนั่นนี่ให้เราได้ลงนะครับซึ่งเราสามารถดูอันดับคะแนนได้ด้วยนะว่าเราลงแล้วเนี่ยอันดับคะแนนแต้มของเราเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับผมนี่ก็จะเป็นอีกตัวชี้วัดเรื่องความแข็งแกร่งของแต่ละคนด้วยนะครับมันจะมีแต้มบอกเวลานะว่าเราจบตัวด่านเนี้ยเท่าไหร่กันบ้างนะครับส่วนใหญ่แล้วด่านเนี่ยมันก็จะมีทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของป่าซิงโตหรือว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เนี่ยจะมีให้หมดเลยแล้วของรางวัลที่ใช้เนี่ยก็จะได้ในส่วนของพวกนี้ด้วยนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยเราสามารถเอาไป craft ของได้ด้วยนะครับผมเนี่ยแต่ละอย่างที่มีอยู่เลยนะแล้วก็ในส่วนของคัมภีร์ต่างๆด้วยนะครับที่จะได้มาง่ายมากขึ้นบวกกับตัวของตรงนี้ด้วยนะครับที่เป็นเรื่องของการเพิ่มอายุวงแหวนของแต่ละวงที่เรายังขาดไปนะครับผมมาให้เราเนี่ยได้เลือกจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลเวล59น่าจะต้องหาตี้ประจำหรือว่าคนที่มีค่าพลังที่สูงๆนะครับเพื่อที่เราเนี่ยสามารถลงเคลียร์คอนเทนต์ได้เรื่อยๆนะเพราะอันดับเนี่ยมันจะดันไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีอันดับบอกเห็นไหมครับเป็นชั้นๆไปเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีคนที่เป็นสุลต่านอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถลงได้แบบฟินๆเลยนะครับลงได้ทั้งหมดเนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5คนด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมานี้นะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับ